สวัสดีครับมื้อนี้ ลูกชาวนาพาเลาะก็ได้มาเปิดราคางัวนะครับเนาะของพอสวนครับผม เป็นเพิ่นบอกว่าเปิดราคางัว บอกไอ้บ้านท่อนน้อย ตำบล หนองละคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับผม นะครับ งัวมันพ้นขายยกก็ได้ครับเนี่ย เป็นสุดครับผม สุดนี่ห้าตัวครับ ห้าตัวเป็นตัวแม่ตั้งตัวปะ
ตัวแม่สาม
ตัวแม่สามท้องแล้วนะครับเนาะ
ท้องแล้วท้องแล้ว
ตัวแม่สามท้องครับผมท้องทั้งสามตัวครับ ตัวผู้สองครับผม ครับเรื่องกินนมครับ นี่ครับตัวแม่โอ้ยตัวนี้ตัวผู้ครับเนี่ย ตัวนี้ตัวแม่ครับผม ตัวนี้ก็ตัวแม่ เรื่องงัวก็บ่รู้จักปานใดแล้วครับเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกมาไทยก็เลยมาไทยครับผมนี่แหละครับผม ตัวนี้ยังบ่เศร้านมแต่ว่าใกล้เศร้าแล้วครับ
ท้องแล้วมันท้องแล้ว
หาตัวนี้พ่อเปิดราคาอะไรไปเลยก็
ไป11
11นาะครับเนาะ
แสนเอ็ด
ครับ110,000ครับหาตัวครับผมในชุดหาตัวนี้เปิดราคาอยู่110,000ครับผม
ครับครับ
ห้าตัวนะครับเนาะราคาต่อรองไหนต่อรองไหนนะพ่อเนาะ
ครับครับตัวรองเลย
ครับผมต่อรองได้ครับผมพอใจดีอยู่ พอสวนครับซื้อเหล้า แต่ว่าโคมนี่ครับมาเบิ่งโคมนี่บัดครับ ตัวนี้เป็น อยากใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับเนี่ยครับ นี่ครับผิวดีครับ ตัวนี้ท้องมาว่าสักเดือนละ
ท้องท้องท้อง ประมาณ5 เดือนนี่ละ
ท้องวันหาเดือนเนาะครับเนาะ นี่แม่ตัวนี้เป็นลูกเขาครับเนี่ย
ครับลูก
โอ้ลูกคนงามเยียบ ลูกคนจักปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยแปดไอ้โอ้ไอ้ประมาณ11 เดือนนี่ละ
11 เดือนนะครับเนาะ
11 เดือน
ครับผม โอ้11 เดือนตัวนี้ครับอ้วนดีครับ ผิวแดงดีครับผม
11 เดือน
ครับผม
เดือนหน้าก็ได้ขวบที่2 ปี
เอาพ่องัวเฮานี่มุ้ยตำนี้เลยเนาะ
ว้าวว้าววิตามินวิตามิน
ครับผมหางบ่ทกขาบ่นั่น
ว้าวว้าวว้า
ครับผม มุ้ยตอนนี้ครับพ่อเพิ่นรับประกันให้นะครับเด้อ
ววิตามินบ่ขาตกขาตอนขาตกขาตอนเอาขึ้นมาเลย
งัว ครับ ครับผมมันว่าคันมันไปฮอดขาทกขาถอนเอาขึ้นมาครับ เพิ่นรับประกันตำนี้ให้ครับผม ท้องแล้วครับ
หางลามดี
ครับผมหางเงา ลามดีครับผู้ใดเกษตรกร FC ผู้ใดที่เห็นแล้วก็อยากเอางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ ก็ทักมานะครับเด้อเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปคือเก่าครับผม นี่นะครับ ลูกคนงามดีครับลูกคนน่ะ เป็นตาฮักอยู่ครับเนี่ย
โอ้ย เบิ่งดูเด้อบ่ทันได้พอปีไก่สิเที่ยงแม่น
ครับเป็นตาสร้างอยู่ลูกคนครับ อันนี้ก็ทับพ่อเข้าคุ้มพุงครับเนี่ย
ครับครับครับ
โอ้ครับคุ้มพุงไว้ ราคาพ่อเปิดไว้หลายไปเลยครับเนี่ย
ไป เจ็ดเจ็ด
โอ้เกต
เจ็ดสิบ
ครับผมเกต10ครับพอเราเปิดราคาไปเกต10ครับผม กับราคากับพ่อฟังครับผม ราคาพ่อฟังครับ ราคาเกษตรกรแล้วครับเนี่ยครับผู้ใดที่สนใจ FC ผู้ใดที่สนใจ อยากเอางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ ก็ทักมาเลยครับ สุดหนึ่งหาตัว ไอ้110,000สุดหนึ่งสองตัวเป็นโคมแม่ลูกลูกตัวผู้ ราคาอยู่ที่70ครับผม70,000 บาทครับ สุดหาตัวนั้น ท้องแล้วครับเป็นงัวแม่สามตัว ท้อง ทั้งสามครับ
สองสอง
ท้องสองท้องสองครับผมตัวนึงยังกินนมอยู่ครับเลยขอโทษครับผม พ่อไปเลี้ยงครับพ่อไปเลี้ยงครับผู้ใดที่สนใจเอางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะก็ เห็นคลิปแล้วก็โทรมานะครับเด้อ เป็นงัว ผ่านกลางมันบ้านเฮานี่แหละครับ งามดีครับผม เนี่ยครับ ถ่ายชัดให้ผมนะครับ เพิ่นได้ลูกกัน ตั้งตัวแล้วพ่อเนี่ย
ตัวเดียว
ได้ลูกตัวเดียวครับ
แรก
ลูกแรกครับตัวนี้ลูกแรกครับ
ตัวนี้ลูกแรกเลยตัวนี้
โอ้
ลูกแรก
โอ้ยังสดด้วยครับเด้อสดอยู่
สดสด
ตัวนี้เป็นลูกแรกครับตัวที่สองนี่ขึ้นในท้องครับผม
ตัวที่สองในท้อง
ครับผม ซื้อสองในระดับสามครับควมนี่ครับ
ซื้อสองเลยสามเพราะว่ามันออกสีมุมเลยเห็นบ่
ครับ ครับ
เราได้กินว่าท่านมุมปานนี้
โอ้ขอท่าครับขอท่าครับ พี่น้องเกษตรกร FC ก็
สีโอเคเลย
ครับผม เห็นแล้วก็รีบทักมาได้ครับเพื่อผู้ใดที่อยากได้งัวไปเลี้ยง วิธี กินหญ้ากินยุงน้ำบ้านเฮานะครับเนาะ งามอยู่ครับผมเห็นคลิปแล้วก็รีบทักมาได้ครับเด้อเพราะว่า ราคากับบ่ ปานไหนก็พอฟังอยู่ครับผม มันผมก็บ่รู้เรื่องงัวมากนะครับเนาะก็ ทายให้เบิ่งนำกันสิล่ะ FC ผู้ใดเห็นก็ เบิ่งครับ ถ้าสนใจครับ รับประกันตำนี้ให้นะครับบ่มีครับผม
บ่มีตำหนิบ่มีตำหนิ บ่มีตำหนิ
ถ้ามีตำนี้มีหยังก็
ตำหนิมันอ้วนโพด
แก้ขึ้นมาแล้วครับ
เนี่ยมันอ้วนโพด
<laughs> ตำนี้แต่ว่าอ้วนเจ้ งามอยู่ครับผม
หูพร้อม
ครับ เพราะว่างัวเราตัวอยู่นี่มีตัวหัวครับ
โง่ มันอึ้งเปาะเนี่ยมันอึ้งเปาะ อึ้งเปาะ แต่มันสั่นงูหน่อย
งามอยู่ครับผม
โอ้
ราคาพอสวนแล้วก็ว่าต่อรองหน่อยนะครับเด้อ ผมจะผมไทยอ้อมให้เบิ่งนะครับเพราะผมบ่รู้เรื่องงัวปานใด ว่าสดดีครับเนี่ยเพราะลูกตัวนี้เป็นลูกตัวแรกของคนครับ
แรกเนาะบ่ได้เขางัวบ่ได้เขาได้นั่นเนาะ
ครับตัวที่สองก็ อยู่ในท้องคนครับผม
ในท้อง
เดินมองเลี้ยงคนดีอยู่ครับ กว้างดีครับผม กล้วยกับอ้วนดีสุดตัวอยู่ครับ
ง่วงง่วงง่วง
เออ <laughs> กันบอกเรื่องคือ
เดี๋ยวเพื่อนไปหากล้วยแล้ว
โอ้ยก็เรียกว่าไทยจะคลิปกล้วยแล้วครับก็เลยก็อยากบอกไม่ได้กล้วย <laughs> คลิปนี้ผมได้จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ ครับผมมี งัวหรือว่ากล้วยราคาดีผมก็สีมา เปิดราคาให้พี่น้อง FC และเกษตรกร ได้รู้จักนะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดทักทายให้แม่อมด้วยนะครับ